ครับ ตอนนี้กำลังเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดเห็ดนะครับ ในแบบเฮานะครับ เสี่ยดอนนะครับ เถ้าแก่เห็ดฟาง
ลงสนามแล้ว
เสี่ยดอนเถ้าแก่เห็ดฟางนะครับ
ลงสนามแล้ว
ลงสนามแล้ว
เริ่มทำงานแล้ว
นะครับ เห็ดสิออกหรือบ่ออกก็ขึ้นอยู่กับเสี่ยเห็ดนี่ละ เสี่ยเห็ดดอนนะครับ เสี่ยดอน เสี่ยเห็ดฟางนะครับกำลังเอาขี้มันนะครับ ขี้มันนี่ไปใส่ในแปลง แปลงหนึ่งกับประมาณสิบคุสิบเอ็ดคุถังสีนี่ละสิบเอ็ดถังสีนี่ละ ประมาณเมื่อใดออกเสี่ย
ประมาณสิบเอ็ดเมื่อ
ผล ผลผลิต
สิบเอ็ดเมื่อสอง
ผลผลิต ถึงก่อนหลังปีใหม่สองสามมื้อเห็นบ่
ประมาณวันที่สามที่ห้านี่ละ
โอ้ประมาณวันที่สองสามสี่ห้าประมาณนี้ละนะครับเลยบ่ได้เอ่อก่อนปีใหม่ซ้ำบ่ทันปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่ไปประมาณสามมื้อนะครับเห็ดเฟียงเขาก็สิออกผลผลิต ฝากถึงนะครับ ผู้ใดต้องการเห็ดเฟียงของเสี่ยดอน ไข่เห็ดนี่มีแต่ซ้ำกำปั้นพู้นละนะครับ ถ้าบ่ซ้ำกำปั้น
บ่ขาย
เสี่ยดอนบ่ขายนะครับ ต้มกินเองนงซุปกินเอง
มันไข่น้อย
อืมเอิ้นว่าไข่น้อย ต้องระดับกำปั้น ดอกหนึ่งประมาณเกือบสองขีดนะครับ นี่คือคำคุยของเสี่ยดอน เสี่ยเห็ดฟาง เพิ่นเฮ็ดมาแล้วเพิ่นถึงคุยได้นะครับ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ผลมาแล้วบ่กล้าคุยแม่นบ่เสี่ย ซ้ำไข่นกกระทานี่โยนถิ่มเลยติ <laughs> โยนถิ่มเลย ต้องระดับไข่เป็ดฮอดกำปั้นค่อยเอา
ไข่เป็ดไข่ไก่
คุณภาพนะครับ เห็ดเฟียงของเสี่ยดอนคุณภาพแน่นอนนะครับ
นี่มันก่อนที่ครับ
เพราะว่าถ้าบ่มีคุณภาพเสี่ยดอนบ่เอาออกตลาด สนใจมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ ถ้ามาคือบ่ทันดอกมื้อนี้สิคุ้มแล้วนะครับ ชุดต่อไปสนใจมาเลยนะครับ อยู่ไร่สองสมอสวนพ่อเพียง หรือว่าปุณณดาฟาร์มนะครับ มาหาเสี่ยดอนได้นะครับมื้อนี้นั่งเฮ็ดไม้กันเมิดมื้อพุ่นไม้นี่ร้อยกว่าอัน เมื่อยแอเลยอะมาหิ้วถังสีหิ้วขี้มันอีก
แต่มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวว่าไม่กิน
เออบัดนี้ฝากพี่น้องซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวกับแต่ก๋วยเตี๋ยวซื่อๆบ่มีเครื่องปรุงปานแล่นลงทงแหละความจางของมัน แซ่บบ่ก๋วยเตี๋ยวอันเสี่ยเพ็ง
แซ่บ มีแต่ว่ามีเคียงปรุง
แซ่บบักแซ่บแบบกัดแขวเว้าเนาะ
กัดเขียวว่ากันใจกินก่อนสิตาย
อ่าโอเคครับเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับขั้นตอนเดี๋ยวสิ ช่วงไอ้ สิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวสิอัดให้พี่น้องนะครับเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเห็ดเฟียงนะครับเฮ็ดยากยากพี่น้องนะครับก็สิขายโลประมาณเจ็ดสิบนี่ละบ่แพงนะครับราคากันเองราคามิตรภาพ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ